สี่สาเหตุ ทำให้เป็นโรคปอดอักเสบติดเชื้อ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะโรคปอดอักเสบนั้นนะคะก็จะมีด้วยกันสองประเภทค่ะประเภทแรกเลยนะคะนั่นก็คือโรคปอดอักเสบที่ไม่ติดเชื้อค่ะและประเภทที่สองนั่นก็คือโรคปอดอักเสบที่ติดเชื้อนั่นเองนะคะเรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบติดเชื้อกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ โรคปอดอักเสบสามารถเกิดได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะกรณีของปอดอักเสบจากการติดเชื้อนั้นนะคะมักพบบ่อยในเด็กเล็กอายุต่ำกว่าสองขวบค่ะและผู้ที่มีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปนั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะยังพบได้ในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง หนึ่งเลยนะคะผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการหนักนั่นเองนะคะสอง ผู้ป่วยเรื้อรัง เช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคหอบหืดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังและโรคหัวใจค่ะ สาม ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ เช่นผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะหรือผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะผู้ป่วยมะเร็งระหว่างการให้เคมีบำบัดค่ะ รวมไปถึงผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิ เป็นระยะเวลานานด้วยนั่นเองนะคะสี่สาเหตุที่ Bim ได้กล่าวไปนี้นะคะมักล้วนแล้วแต่มาจากระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะโรคอะไรนะคะการที่เราเป็นโรคต่างๆนะคะจะทำให้เรามีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันนั้นนะคะเป็นกำแพงสำคัญเลยค่ะที่คอยปกป้องร่างกายให้กับเราค่ะอย่าลืมดูแลระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน